สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมารีวิวบ้านของคุณลูกค้าอีกหลังหนึ่งเพิ่งสร้างเสร็จเพิ่งส่งมอบไปเมื่อสองวันที่แล้วนะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านทรงปั้นหยาสไตล์คอนเทมโพรารีผสมมินิมอลนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดตารางเมตร มีขนาดสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวแล้วก็หนึ่งห้องโถงใหญ่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมรายละเอียดด้านในนะครับตามผมมาเลยนะครับขึ้นมาจะเจอเฉลียงหน้าบ้านนะครับเฉลียงหน้าบ้านเนี่ยความกว้างสองเมตรลึก เจ็ดจุดห้า เมตรแล้วก็จะมี ตรงบริเวณที่เป็นชานนั่งพักตรงนี้อีกจุดหนึ่งตัวเฉลียงหน้าบ้านเองเนี่ยจะตกแต่งเป็นราวเหล็กกันตกตกแต่งด้วยไม้เทียม เป็นตัวท็อปของราวกันตกนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นม้านั่ง ม้านั่งตัวนี้ขนาด ความกว้างเนี่ยคือสี่สิบนะครับแล้วก็ระยะความยาวประมาณหกเมตรนะครับ มาฝั่งนี้มุมนี้นะครับ เฉลียงหน้าบ้านเราก็ติดตั้งปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับตัวอลูมิเนียมหน้าต่างก็จะเป็นอลูมิเนียมลายไม้เป็นกระจกเขียวใสทุกบานนะครับเรามาดูตรงนี้ครับจะเป็น ช่องแสงบานกลม นะครับตกแต่งขอบบัว วงกลมรอบนะครับ ประตูบ้านนะครับ เดิมสเปคของเราเป็น แบบ ขอบอลูมิเนียมกระจก เขียวใสนะครับแต่ว่าคนลูกค้าชอบเป็นลายไม้ก็เลยเพิ่มเงินจากสเปคที่เรามีให้ซื้อเป็นไม้สักทองมาติดตั้งเป็นบานประตู เข้ามาห้องโถงนะครับความลึกเนี่ย หกจุดห้า เมตรแล้วก็ฝั่งนี้ความกว้างฝั่งนี้เนี่ยรวมแล้วจะอยู่ที่เก้าเมตรนะครับแล้วก็กว้าง สามจุดห้า เมตรนะครับบริเวณห้องโถงเนี่ยก็จะมีเป็นห้องนอนที่หนึ่งห้องนอนที่สองห้องนอนที่สามอยู่ฝั่งโน้นแล้วก็เป็นห้องครัวนะครับในห้องโถงเองก็จะติดตั้งปลั๊กไฟไว้อยู่สี่จุดนะครับก็หนึ่งจุดแล้วก็สองจุดเป็นโซนที่ ติดตั้งเป็นบล็อกเคเบิลด้วยนะครับแล้วก็มี หน้าต่างมีช่องแสงบานกลมแล้วก็มี ช่องที่ เป็นบล็อกสวิตช์ไฟพร้อมกับปลั๊กไฟตรงนี้นะครับแล้วก็ คุณลูกค้าเนี่ยซื้อตัว timer ตั้งเวลามาให้เราติดตั้งให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้มาชมห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับเป็น Master Bedroom ห้องนอนห้องนี้ ความกว้างนะครับอยู่ที่ สี่จุดห้า เมตรลึก หก เมตรนะครับ ห้องนี้มีหน้าต่าง บานใหญ่ สี่ ช่องเป็นสไลด์สองแล้วก็ fix ซ้ายขวาสองแล้วก็ติดตั้งปลั๊กไฟให้หนึ่งห้องเนี่ยสองจุดแล้วก็มี ติดตั้งหน้าต่างเป็นบานกระทุ้งนะครับเปิดออกไปก็จะเป็นวิว บ่อกุ้งเลยนะครับในหนึ่งห้องนะครับก็จะติดตั้งไฟซาลาเปาให้หนึ่งดวงห้องนี้จะเป็นไฟสามสีนะครับ และมีการติดตั้ง บัวพื้นรอบห้องรอบบ้านให้ด้วยนะ มาชมห้องน้ำครับ ห้องน้ำด้านหน้าห้องน้ำก็จะมีเป็นสวิตช์ควบคุมไฟในห้องน้ำนะ แล้วก็เปิดประตูเข้าไปด้านใน ห้องน้ำนี้ ลึกสามเมตรแล้วก็กว้างอยู่สองเมตรนะอุปกรณ์ที่เราติดตั้งให้นะครับหลักๆก็จะมีอ่างล้างหน้ามีกระจกส่อง แล้วก็มีชุดสุขภัณฑ์นะครับชักโครกนะสายฉีดชำระ ฝักบัวอาบน้ำนะครับ ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นลูกค้าติดตั้งเองนะแล้วก็มีราวแขวนผ้านะ ในห้องน้ำเองจะมีการแบ่งโซนแห้งโซนเปียกโซนแห้งอยู่ฝั่งนี้โซนเปียกก็จะปูกระเบื้องคนละสีนะแล้วก็จะมีพื้นต่างระดับลงไปประมาณสองเซนสำหรับโซนเปียกนะครับ ห้องนี้จะทำเป็นหลุมเก็บสบู่ให้ด้วยนะประมาณนี้ครับในห้องน้ำใหญ่ในแต่ละห้องที่มี ประตู ที่สามารถที่จะเหวี่ยงมาถึงตัวผนังเนี่ย เราจะติดตั้งเหล็กกันชนให้นะครับมาดูห้องนอนห้องที่สอง ห้องนอนนี้ถือว่าเป็น ห้องนอนเล็กของบ้านหลังนี้แต่ ตัวพื้นที่เองเนี่ยไม่เล็กนะครับ ก็คือตัวห้องเนี่ยลึกอยู่ สี่จุดห้า เมตรกว้าง สาม เมตรสำหรับลูกสาวนะครับ แล้วก็จะมีติดตั้งปลั๊กไฟให้สองจุดพร้อมกับไฟซาลาเปาอีกหนึ่งดวงนะมีติดตั้งบล็อกแอร์ให้ด้วยนะทุกห้องก็จะติดตั้งบล็อกแอร์ไว้ นะครับกรณีถ้าจะติดตั้งแอร์ก็ไม่ต้องได้เจาะผนังแล้วนะ มาดูห้องนอนห้องที่สาม ห้องนอนห้องนี้เนี่ยจะอยู่คนละฝั่งกับสองห้องฝั่งโน้นนะ เปิดประตูมา ในห้องก็จะมี ปลั๊กไฟอยู่สองจุด เหมือนกันนะครับอยู่ที่จะเลือก ติดตั้งไว้มุมไหนนะสามารถแจ้งได้ แล้วก็จะมี หน้าต่างบานสไลด์เป็นอลูมิเนียมสองบาน มี บล็อกแอร์ติดตั้งไว้ให้ด้วยนะครับเดินสายไว้ให้พร้อมแล้วนะครับ มาดูห้องครัวครับ ตัวประตูเอง ขนาดความกว้างนี่หนึ่งเมตรสูงสองเมตรนะเราทำเป็นบานสไลด์นะครับอลูมิเนียมก็ใช้เป็นตัวลายไม้กระจกเขียวใสเหมือนกันนะครับ สไลด์มา ก็จะเห็นว่าข้างล่างไม่มีรางนะเพราะเราแขวนอยู่ข้างบนเพราะฉะนั้นการทำความสะอาดก็ง่ายนะครับในห้องครัวเนี่ยจะมีปลั๊กไฟอยู่สี่จุดนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำห้องที่สองก็จะมีสวิตช์ควบคุมไฟ ในห้องน้ำก็จะมี อ่างล้างหน้ามีชักโครกสุขภัณฑ์ นะครับแล้วก็มีฝักบัวอาบน้ำนะมีราวแขวนผ้า ในโซนที่เป็นโซนเปียกก็จะต่างระดับลงไปนะครับ ห้องนี้เนี่ยความกว้างอยู่ที่สองเมตรแล้วก็ลึก สองจุดห้า เมตรนะก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนห้องครัว ติดตั้งปลั๊กเพิ่มตรงนี้เพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขามีแพลนที่จะ ติดตั้งตัวเครื่องซักผ้าตรงนี้นะก็เลยติดตั้งบล็อกไฟให้เพิ่มหนึ่งจุดแล้วก็ก๊อกน้ำอีกหนึ่งจุดพร้อมกับท่อน้ำทิ้งของตัวเครื่องซักผ้าเองนะ แล้วก็ตัวเคาน์เตอร์เราทำให้ สี่ เมตร พร้อมกับติดตั้งซิงค์ล้างจานให้นะ แล้วก็ตัว hood ดูดควัน ติดตั้งให้นะครับ ส่วนหน้าต่างด้านหลังเดิมทีเนี่ยเป็นบานเล็กนะ แต่ว่าเห็นว่า ด้านหลังเนี่ยมองออกไปเป็นบ่อปลาซึ่งบรรยากาศมันดีมากนะครับ ก็เลย คิดว่าเปลี่ยนเป็นบานใหญ่เนี่ย น่าจะเห็นวิวที่สวยกว่านะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นบานสไลด์สี่บาน อ่าเป็นสี่บานสไลด์สองกลางนะครับ แล้วก็ มีปลั๊กไฟตรงนี้อีกจุดหนึ่ง แล้วตู้ควบคุมไฟตู้คอน sumer ก็จะอยู่มุมนี้เลยนะ ห้องครัวเนี่ยความกว้างอยู่ที่ สาม เมตร แล้วก็ลึกอยู่ เจ็ด เมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็น ประตูหลังบ้านที่จะออกไปข้างนอกนะครับ เป็นประตูไม้สักทองเหมือนกัน ลูกค้าซื้อเข้ามาเองเพิ่มจากสเปคที่เรามีให้ เปิดประตู ออกไป ด้านหลังนะครับ ก็จะเจอเป็นเฉลียงหลังบ้านนะ มีราวเหล็กกันตก ลงหลังบ้านเนี่ยเดิมทีจะเป็น บันไดนะครับ แต่ว่าเจ้าของบ้านเขาอยากได้เป็นแบบ slope ลงเลยทำเป็น slope ให้ นะครับ แล้วมีเพิ่มเติม มุงหลังคาด้านหลังเฉลียงหลังบ้านให้ด้วยนะ เดี๋ยวพามาชมรอบบ้านนะครับ โซนด้านหน้านะครับ ก็จะ เป็นโซนของราวกันตกแล้วก็มานั่งนะครับ มาทางนี้ ก็จะเป็นฝั่งของห้องนอน ใหญ่ นะครับ ด้านนอกของห้องนอนใหญ่ ตัวพื้นรอบบ้านเองเนี่ยเรา เทให้อยู่แล้วหนึ่งเมตรนะครับ แต่ว่าคุณลูกค้าอยากได้เพิ่มเนี่ยหนึ่งเมตร เขาก็เลยเพิ่มเติมเองหนึ่งเมตรนะ รอบบ้านก็จะมีก๊อกน้ำให้นะครับสองจุดนะครับ อยู่ที่ว่าจะเลือกไว้มุมไหนนะ ด้านหลังนี้จะเป็น ฝั่งบานกระทุ้งของห้องนอนใหญ่นะ แล้วก็ห้องน้ำของห้องนอนใหญ่ ห้องนอน เล็กนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโซนของ ปั๊มน้ำกับแท้งน้ำนะครับ เราก็ติดตั้งเป็นกล่องไฟกันฝนกันแดดให้ด้วยนะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นหลังบ้านที่เป็นเฉลียง เป็นราวกันตก แล้วก็เป็นหลังคาคลุม ตัวเฉลียงหลังบ้านนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีติดตั้งกล้องเจ้าของบ้านให้ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ มุมนี้จะเป็นมุมของ หลังครัวแล้วก็ห้องนอนที่สามแล้วก็มีก๊อกน้ำนะครับ ด้านข้างก็จะประมาณนี้ครับ บ้านหลังนี้รายละเอียด โดยคร่าวๆนะครับ